ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเอ็นไก่ทอดครับ สำหรับกับแกล้มนะครับ ล้างไก่ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสครับ ใส่ผงปรุงรสแล้วก็ตามด้วยผงชุบแป้งทอดครับ แบบสำเร็จนะครับ โรยลงไป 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 โอ้ย บ่ออก เอาใหม่ เอาใหม่ โรยลงอีก โรยลงอีก โรย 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 โรยแป้งครับ แป้งชุบทอดนะครับ หลังจากที่เราใส่ผงแป้งแล้วปึ๊บ ขยำ ขยำครับ ขยำให้มันเข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอเค โอเค พอแล้ว พอแล้ว คลุกเคล้าอีกจักหน่อย ให้มันเนื้อเข้าเนื้อ ปึ๊บ ขยำ ขยำ ขยำ
อร่อยจะเต็มเหมือนทำกินเอง
ขยำนิดนึง ขยำนิดนึง พอขยำเสร็จ เราก็ตั้งเตานะครับ ตั้งกระทะทอดตัวนี้ เทกระทะน้ำมันลงไป จวด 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 เอามันๆ เอามันๆ เทลงไป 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 ฮึบ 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 เบิดขวดเลยบัดนี้ ทาน้ำมันฮ้อน อ้าว เรามาทอด น้ำมันฮ้อนแล้วทอด จวด นี่ ไฟอ่อนๆ ค่อยๆ ทอด บ่ฟ้าว บ่ฟ้าว ทอด แบ่งทอดทีละน้อย ทีละน้อย ให้มันเข้าเนื้อ ขยี้ ขยี้นิดนึง ให้มันทั่วๆ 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 นั่นแหละ โอเค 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 เข้าไป อึ๊บ ตั้งไว้ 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 สุกแล้ว สุกแล้ว ก็ช้อนมา ก็ช้อนมา มันสุกแล้วเป็นจั่งใด ชุบ ฟับ นี่ เหลืองอร่าม กรอบๆ เด้งๆ เอาจักหน่อย สะเด็ดน้ำมัน ฮึบ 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 หล่น หล่น ชึบ นั่นแหละ ฮึบ ชึบ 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 ทอดชุดใหม่ ชุดใหม่ เอาชุดใหม่ลง ทอดต่อ ทอดต่อ นั่นแหละ นั่นแหละ ขยี้ ขยี้นิดนึง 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 อึ๊บ ชุดที่สองตามไป อึ๊บ สะเด็ดน้ำมัน สะเด็ดน้ำมัน ให้มันสะเด็ด ให้มันสะเด็ด เดี๋ยวมันสิอมน้ำมัน นะ เท ว้าบ ว้าว เหลืองอร่าม งามแท้ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว โอ้ ใส่ถุงมือพร้อม ถูกหลักอนามัย ทอดให้มันเบิด นั่นแหละ อุ๊บ ให้มันเบิด ให้มันเบิด ให้มันเบิดได้ลง พากไปก็กินไปครับ กรอบ ชื่อใช่ ชื่อใช่ ทอดไฟอ่อนๆ ไฟอ่อนๆ มันเสียงกรอบครับ พากไปก็กินไปครับ กรอบขนาด ขยี้หน่อย ขยี้หน่อย ขยี้หน่อยๆ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย ติด ติด ติดพี่ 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 โอ้ย ขยี้บ่ออก อ๋อ ติดคักแท้ มือจับออกซะบ่ ว่าบ่ได้เด้ ฮ้อน นี่ สมบูรณ์แบบ กินกับน้ำชา น้ำใบมะตูมเนี่ย รินน้ำใบมะตูมสักหน่อย จวด ว่าน้ำมะตูมมันเหลือง เหลืองคือเดียวกับเอ็นไก่ทอดเลย จังไงอะ น้ำมะตูมก็มีฟองวะ จวด จวด ไปแล้วพี่น้องเอ้ย กับแกล้มเฮามื้อนี้ ปึ๊บ แซ่บ เอาอีกหน่อย อีกหน่อย ปึ๊บ แซ่บ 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 น้ำมะตูม มั่ว มุมสูง มุมสูง ว้าว คอแห้ง ว้า จวดขนาดพี่น้องเอ้ย ไปละพี่น้อง ชู้ชู้